ไม่รู้อย่าพูด หญิงแม้นลั่น อยากดีดกะโหลกชาวเน็ต ยัน หม่อมเจ้าจุลเจิมไม่ใช่อยู่ดีๆก็ได้ยศ จากกรณีข่าวของหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนะครับได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเป็นนายทหารพิเศษ ประจำกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ล่าสุดเนื่องในโอกาสวันพ่อ หญิงแม้นหรือหม่อมราชวงศ์แม้นนฤมาสยุคล ได้โพสต์รูปภาพของท่านพ่ออย่างหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล สวมเครื่องแบบนายทหาร พร้อมอุ้มบุตรชายตัวน้อย หรือน้องสกายเด็กชายจุลสวัสดิ์สวัสดิ์ชูโต พร้อมกับระบุข้อความครับว่าพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมและเด็กชายจุลสวัสดิ์อยากมาเล่าให้ฟังนิดนึงว่า ท่านพ่อเป็นทหารมานานมากแล้ว ตั้งแต่ก่อนแม้นเกิด และเป็นทหารจริงๆ ผ่านการฝึกมาหลากหลาย และผ่านสนามรบมาแล้ว เห็นชาวเน็ตบอกว่า อยู่เฉยๆก็ได้ยศ นี่อยากดีดกะโหลก ไม่รู้ก็อย่าพูด อยู่เฉยๆดีกว่าเนาะ Daddy you will always be my hero no matter what they say I love you endlessly และนี่ก็เป็นโพสต์ข้อความของหม่อมราชวงศ์แม้นนฤมาสยุคล หรือหญิงแม้นครับที่ได้โพสต์เอาไว้ อีกหนึ่งช่องทางข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม superstardara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ